สวัสดีครับ มาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการปลูกต้นไม้ต้นแรกนะครับของ ของสวนนะครับ ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ เป็นการปลูกต้นกล้วย เป็นต้นไม้ต้นแรกที่สิปลูกลง ในพื้นที่โคกหนองนาโมเดลนี่นะครับ ก็ได้เตรียมหน่อกล้วยมาแล้วครับหน่อกล้วยก็เป็นกล้วยน้ำว้าบ้านเฮาเนี่ยนะครับ หาขอเอาครับบ่ได้ซื้อ เริ่มต้นจาก ประหยัดที่สุดนะครับเฮ็ดเกษตร ก็ผมก็ได้มาขุดหลุมนะครับ บางคนว่าขุดกว้างยาวหาใดหลุมนี่ อันนี้บ่ได้มีรูปแบบตายตัวนะครับ เอา เสียมเอามากระจกเขาเนี่ยครับขุดเอาโลดกะเอาโลดครับ บางคนว่า มี กว้างยาวเลิกเขาใดอันนี้ เอาตามสมควรนะครับ ก็สิได้เห็นว่าตรงก้นหลุมนี่ ผมได้เอามูลสัตว์มาใส่นะครับ มูลสัตว์มาใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมูลควายครับเป็นมูลควายที่ว่าว่าเก่าแล้วนะครับบ่แม่นมูลควายใหม่ มูลควายเก่าแล้ว เกือบเกือบ ปีนะครับประมาณ แปดเก้าเดือนได้อยู่นะครับ เป็นยังต้องใส่มูลควายเก่าครับเพราะว่า มูลควายเก่านี่มันสิมี ความเป็นปุ๋ยแล้วนะครับมันมันแห้งแล้วว่าง่ายๆบ้านเฮาเป็นปุ๋ยแล้ว สำหรับการปลูกนี่ก็มีการขุดหลุมแล้วก็เอา มูลควายนะครับลงไว้ก้นหลุมก็เตรียมหน่อกล้วยไว้นะครับ แล้วก็เตรียมฟางนะครับ ฟางนี่ก็มาไว้คุ้มข้างบนนะครับ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื่นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ยังไม่ได้เข้าฤดูดูแล้งนะครับ ก็เริ่มเข้าฤดูแล้งแล้ว ก็เลยต้องมีการคุมฟางนะครับ เพื่อ ให้เกิดความชุ่มชื้นนะครับ เวลาหดน้ำอย่างนี้มันก็ ซุ่มโดนบ้านเขาเรียกว่าซุ่มโดนนะครับอยู่ได้โดน หลายมือนะครับ กว่าจะมาหดอีกรอบนึงก็ยังซุ่มอยู่นะครับ ก็มีการเตรียมน้ำไว้ครับเตรียมน้ำ น้ำนี่ก็ยัง หิวออกมาจากบ่อนะครับ เป็นการ เอามาจากโอ่งครับบ้านเขาเรียกโอ่งนะครับโอ่ง โอ่งนี่ก็เป็นการสูบน้ำจากบาดาลขึ้นมานะครับบ่อบาดาลผมอยู่ตรงพูน ก็คลิปหน้าค่อยพาไปเบิ่งบ่อบาดาลนะครับ เตรียมน้ำเตรียม หลุมแล้วก็พร้อมที่สิปลูกนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมต้นกล้วยไว้ห้าต้นนะครับ ห้าต้นครับยาวไปผม ขุดหลุมเรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ มูลสัตว์ลงไปเรียบร้อยทุกหลุมแล้วนะครับ ครับ นี่ครับเตรียมฟางเตรียมอย่างเรียบร้อยนะครับ ก็หลุมก็บ่ได้ซ้ำกันนะครับแล้วแต่ บ่ได้เอาแบบว่าเป๊ะๆคือ เขาเฮ็ดกล้วยขายนะครับอันนี้ปลูก พอได้ใส่นะครับใส่ประโยชน์นะครับ ใส่ประโยชน์จากต้นกล้วยนะครับ บางคนว่าเป็นหยังคือปลูกต้นกล้วยก่อนอ่า ต้นกล้วยนี่เพราะว่า มันทนแรงนะครับทนแรงอยู่ทนนะครับเป็น ไม้พืชมหัศจรรย์นะครับ มันทนแรงก็เลยเอาอันนี้มาปลูกก่อนครับเพราะว่าตัวนี้ยังเดือนกุมภาพันธ์อยู่นะครับ มีนาเมษาวันนี้มาอยู่ความแห้งแล้งพันได้มาเต็มที่อยู่ครับ อันนี้ก็มีอยู่สองสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็สิเป็นกล้วยไข่บ้านเฮานี่แหละครับ อันทางนี้ไปก็สิเป็นกล้วยน้ำว้าบ้านเฮา สำหรับคนว่าเป็นหยังคือปลูกต้นกล้วยก่อนมันมันดีบางใดนะครับ หนึ่งนะครับมันปลูกง่าย บ่ได้ใส่พิธีรีตองอย่างมากมายนะครับขุดปลูกธรรมดาบ้านเฮานี่ครับสอง มันทนแรงแล้วก็ติดง่ายพร้อมครับ บางคนว่า เออต้นอื่นมันก็ปลูกง่ายคือกันนั่นล่ะ มันก็แม่นอยู่ครับแต่ว่า เลือกอันนี้ก่อนนะครับเพราะว่าอย่างบ่ได้ซื้อครับ ขอข้าเจ้ามานะครับ วันนี้ ต้นกล้วยมันมีประโยชน์อย่างไรดิ หลายอย่างครับครอบ ครอบคลุมเลยนี่ ต้นก็ใช้ประโยชน์ได้ ใช้สามารถไปเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ เราอาจจะไปซับผสมห้ำให้งัวให้ควายหรือว่าให้หมูให้ไก่ ให้เป็ดนะครับประโยชน์หลายครับต้นกล้วยนี่ ใบบะนี่ ใบก็ใช้เป็นแบบว่า ไปเป็นใบตองเห็ดห่อหมกนะครับ เห็ดห่อหมกได้ หรือว่า ใบนี่ก็คันผู้ใด เลี้ยงหอยเลี้ยง พวกหอยเชอรี่นะครับ ก็สามารถเอาใบนี่ไปให้หอยเชอรี่กินได้นะครับ เพื่อลดต้นทุนในการ เลี้ยงนะครับเพราะว่าเกษตร สิอยู่รอดเพราะก็ได้ย้อนว่าเราลด ต้นทุน เกี่ยวกับอาหารได้นะครับ มันสิ เป็นของคู่กันนะครับ ว่า เกษตรแบบต้นทุนต่ำจะทำให้เรามีกำไรนะครับ บัดนี้ผลเนาะ เป็นผลออกมาก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับเฮ็ด ได้ เอาไว้กินแน่ คันมันมีคนซื้อก็สิขายประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สามารถเอาไปเฮ็ด ขนมได้เนาะ แปรรูปได้หลายอย่างครับ สำหรับผลกล้วย ส่วนปีก็ได้นะครับ ปีก็ใช้ประโยชน์ได้ เอาไป ใส่มก เป็นส่วนผสมกับมกนะครับ มกไก่มกหยังมกปลาประมาณนี้นะครับ ก็เลยเลือกปลูกต้นกล้วยก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ